สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แกงปลาสูตรคีโต เตรียมอุปกรณ์แล้วไปทำกันเลย ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันนิดหน่อย ใส่พริกแกงลงไปคั่วนะคะ ให้พริกแกงหอมนะคะ พอพริกแกงหอมนะคะ ใส่ไก่ลงไปค่ะ ผัดให้ไก่สุก 50% นะคะ จากนั้นใส่น้ำปลาร้า1ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ ใส่น้ำปลา1ช้อนเป็นสูตรคีโตทั้งหมดนะคะ ผัดให้น้ำปลาร้ากับน้ำปลางวดสักนิดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำล้างครกลงไปนะคะ ตามชอบปิดฝารอเดือดค่ะ พอเดือดแล้วนะคะ เปิดใส่มะเขือปิดฝาอีกครั้งค่ะ รอมะเขือสุกนะคะ จากนั้นนะคะทำการใส่ผักค่ะ ผักที่เรามีผักที่เราชอบนะคะ ที่บ้านปลูกเองทั้งหมดค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ คนแล้วก็ใส่มะเขือพวง ปิดฝาอีกครั้งค่ะ ใส่ใบมะกรูดนะคะ ใส่กระเจี๊ยบ ใส่กะเพราค่ะ คนแล้วก็ชิมรสนะคะ ที่จริงพี่แอบใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูลืมค่ะ ถ้าพอใจในรสชาตินะคะ ก็ปิดแก๊สตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ฝากกดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ Enjoy ค่ะ baby.